สวัสดีครับ ผมเติ้ลแอดณนนท์ครับ วันนี้พาทุกคนไปที่มหาวิทยาลัยมหิดลศาลายากันนะครับ จะพาทุกคนไปปลูกต้นไม้กันครับ แต่ว่าต้นไม้ที่เราจะปลูกกันในวันนี้ครับไม่ได้เป็นต้นไม้ธรรมดานะครับแต่ว่าต้นไม้เนี่ยเขาจะเติบโตมาจากตัวเมล็ดพันธุ์นะครับที่เดินทางไปบนสถานีอวกาศนานาชาติมาแล้วนะครับคือขึ้นจรวด SpaceX ไปเลยนะฮะแล้วก็ขึ้นไปอยู่บนนั้นเนี่ยเป็นเวลาประมาณ 3 เดือนนะฮะก่อนที่เขาจะกลับลงมาบนโลกครับซึ่งตัวโครงการนี้มันก็เป็นโครงการที่ทางหน่วยงานสำรวจอวกาศญี่ปุ่นหรือว่า JAXA เนี่ยเขาร่วมมือกับทางสวทช ในการทำโครงการนี้ขึ้นมานะครับเพื่อที่จะสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนไทยแล้วก็เด็กๆนะครับ รายละเอียดวันนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวตามไปชมกันครับ แต่ว่าก่อนที่เราจะไปดูต้นไม้กันเนี่ยต้นอยากเล่าภารกิจอันหนึ่งที่น่าสนใจมากไม่แพ้กันให้ทุกคนฟังก่อนนะฮะซึ่งก็คือภารกิจ Moon Tree นะครับซึ่งอันนี้เนี่ยเขาเกิดขึ้นในสมัยอพอลโลเนาะตอนที่อพอลโลเนี่ยเขาไปสำรวจดวงจันทร์เนี่ยเขาได้มีการเอาเมล็ดพืชต่างๆเนี่ยในท้องถิ่นของสหรัฐอเมริกาเนี่ยครับมากกว่า 500 เมล็ดเนี่ยเอาขึ้นไปกับยานอวกาศด้วยแล้วพอขึ้นไปเนี่ยเขาก็ไปบินวนรอบดวงจันทร์พอกลับลงมาเขาก็เอามาแจกจ่ายไปปลูกตามที่ต่างๆไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนบ้างมหาลัยบ้างสวนสาธารณะบ้างตัวต้นไม้ที่โด่งดังที่สุดแล้วคนไปถ่ายรูปกันเยอะๆเนี่ยทุกคนก็จะอยู่ที่ NASA Johnson Space Center ที่ฮิวสตันเท็กซัสเนาะ ทีนี้เนี่ยภารกิจพวกนี้มันก็อาจจะไม่ได้มีคุณค่าทางวิทยาศาสตร์ขนาดนั้นเนาะแต่ว่ามันมีคุณค่าทางจิตใจก็คือเราบันทึกเรื่องราวประวัติศาสตร์ของ การสำรวจอวกาศเนี่ยเอาไว้ในต้นไม้เอาไว้ในสิ่งที่มันมีชีวิตอะซึ่งแนวคิดแบบนี้มันก็มีกระจายอยู่ทั่วโลกเต็มไปหมดเลยในรัสเซียเนี่ยก่อนที่คนจะขึ้นไปบนอวกาศหรือก่อนที่นักบินอวกาศเขาจะถูกส่งขึ้นไปบนสถานีอวกาศนานาชาติเนี่ยเขาก็จะต้องไปปลูกต้นไม้กันก่อนเหมือนกันนะครับ
ดังนั้นเนี่ยจึงไม่ใช่เรื่องน่าแปลกใจนะครับที่ต่อมาทางองค์กรการสำรวจอวกาศญี่ปุ่นหรือว่า JAXA ก็ได้มีโครงการส่งเมล็ดพืชขึ้นไปบนอวกาศเช่นกัน ซึ่งความน่าสนใจเนี่ยมันก็อยู่ที่ว่าทาง JAXA เขาก็ได้มาเข้าร่วมมือเป็นพันธมิตรกับหน่วยงานสำนักพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติของไทย หรือว่าสวทชนะครับ เพื่อให้เราเนี่ยสามารถส่งเมล็ดพันธุ์ของเราขึ้นไปบนอวกาศได้เป็นครั้งแรกเช่นกันครับ โดยทางสวทชเนี่ยเขาก็ได้ตัดสินใจส่งต้นโหระพาไปทดลองปลูกบนสถานีอวกาศนานาชาติ ควบคู่ไปกับการส่งเมล็ดราชพฤกษ์ซึ่งก็เป็นต้นไม้ประจำชาติของไทยนะครับ ทั้งสองต้นเนี่ยเขาเดินทางไปกับเที่ยวบินครูวันเมื่อช่วงปลายปี 2020 ที่ผ่านมา ก่อนที่จะนำเมล็ดกลับมาส่งมอบให้หน่วยงานต่างๆ ตามที่เราได้เห็นกันในวันนี้ครับ
ทุกคนครับแล้วก็ตอนนี้เราอยู่กับพี่อาร์มหรือว่าดร.ทัศพงศ์นะครับพี่อาร์มเนี่ยเป็นคนที่จะดูแลน้องๆพวกนี้ก่อนที่เราจะเอาไปแจกจ่ายให้ตามหน่วยงานต่างๆพี่อาร์มครับการดูแลต้นไม้ที่มาจากอวกาศเนี่ยเราต้องทำอะไรบ้างครับ
ใช่ จริงๆเลยเนี่ยเราดูแลเหมือนพืชปกติเลยครับเพราะว่ามันไม่ใช่แค่เราปลูกเพื่อ นำไปให้หน่วยงานราชการนะครับอันนี้คือเรามีการวิจัยด้วยดังนั้นคือเมล็ดที่ผ่านอวกาศมาเนี่ยกับเมล็ดบนพื้นโลกเนี่ย ดูแลด้วย condition เดียวกันหมดเลยครับแล้วก็ดูว่าสภาพการเจริญเติบโตเนี่ยจะแตกต่างกันหรือเปล่า
สภาพโรงเรือนที่เราอยู่เนี่ยมันคุมปัจจัยอะไรบ้างครับ
จริงๆคุมได้3ด้านครับก็คือแสง นะครับเพราะว่ามันมีที่พรางแสงอยู่ข้างบนก็คือสามารถเลื่อนเปิดปิดได้นะครับแล้วก็อุณหภูมิเนี่ยพอจะได้บ้างอันนี้ขึ้นกับสภาพแวดล้อมโดยรอบด้วยสมมุติว่าอากาศร้อนเนี่ยเราก็สามารถเปิดพัดลมช่วยให้ air flow ดีขึ้นนะครับอันสุดท้ายคือเรื่องน้ำระบบน้ำที่นี่เนี่ยของภาควิชาพฤกษศาสตร์เนี่ยเป็นระบบน้ำอัตโนมัติที่เราควบคุมได้ครับ
ทำไมเราต้องปลูกในโรงเรือนอย่างนี้ครับทำไมเราไม่เอาต้นไม้แจกจ่ายไปให้เขาไปปลูกเองเลย
แจกเลยใช่ไหมเพราะว่า germination rate ของเมล็ดเนี่ยอาจจะต่ำลงปกติพืชทุกชนิดนะครับเมื่อเมล็ดได้รับมาปุ๊บเนี่ยอาจจะมีระยะพักตัวแป๊บหนึ่งนะครับแต่ว่าเมื่อเวลาผ่านไปเนี่ย germination rate หรืออัตราการงอกเนี่ยจะลดลงเรื่อยๆนะครับตอนนี้เรายังไม่รู้ว่าเมล็ดที่ผ่านอวกาศมาเป็นเวลาหลายเดือนเนี่ยอัตราการงอกลดเหลือเท่าไหร่ นะครับเราก็เลยตัดสินใจที่จะปลูกทั้งหมดก่อน แล้วก็คัดแค่ต้นกล้าที่งอกออกมาเนี่ยเพื่อแจกจ่ายไปครับ
ซึ่งตรงนี้มันก็จะเป็นข้อมูลที่เราสามารถเอาไปใช้ในงานวิจัยต่อได้ด้วย
ใช่ใช่ครับจะเป็นงานวิจัยด้วยครับเพราะว่าเรายังไม่รู้ว่าสมมติเราต้องเดินทางไปอวกาศนานๆผลกระทบของรังสีอะไรต่างๆกับเมล็ดพืชเนี่ยจะเป็นอย่างไรบ้าง ครับอาจจะทำให้เมล็ดไม่งอกเลยก็เป็นได้
ในความคิดส่วนตัวนะครับ เราเชื่อว่า สิ่งมีชีวิตเนี่ยที่อยู่บนพื้นโลกเราเนี่ยมันก็สามารถที่จะดำรงชีวิตหรือดำรงเผ่าพันธุ์ในอวกาศหรือในดวงดาวอื่นๆได้ เพราะฉะนั้นการที่เราจะ ส่ง พืชราชพฤกษ์เนี่ยไปในอวกาศเนี่ยเพื่อที่จะไปทดสอบการดำรงชีพหรือการเจริญเติบโตเขาเนี่ยนะครับก็เป็นเพียงแค่พื้นฐานนะครับในองค์ความรู้ที่เราจะต้องค้นหากันอีกมากมายมหาศาล
เราคาดว่าเด็กรุ่นใหม่อยากจะสร้าง inspiration ให้เด็กๆได้มีโอกาสที่จะเรามองแล้วว่าโอกาสสมัยก่อนเนี่ยน้อยมากๆเลย ปัจจุบันเนี่ยโอกาสเข้าถึงวิทยาการเข้าถึงรวมถึงการทดลองต่างๆเนี่ยการสื่อสารง่ายขึ้น การทำยังไงที่ให้เด็กมี inspiration แล้วจะสร้างอนาคตให้เขาเป็นนักวิจัยเป็นนักประดิษฐ์เป็นนักคิดค้นตัวนี้ต่างหากที่จะเป็นตัวที่ทำให้เราประเทศเราพัฒนาได้ค่ะ
วันนี้เนี่ยหลายคนก็น่าจะได้รู้กันแล้วว่าการทำภารกิจการปลูกต้นไม้ที่ได้มาจากอวกาศเนี่ยมันไม่ใช่แค่เราจ่ายเงินให้เขาส่งต้นไม้ขึ้นไปแล้วเอากลับลงมาปลูกอย่างนั้นไม่ใช่นะครับแต่ว่ามันเป็นการบันทึกเรื่องราวประวัติศาสตร์ความร่วมมือในวงการอวกาศไทยที่มีคนที่เขาทำกันมาก่อนหน้าเราเยอะแยะเลยเนาะตั้งแต่ไปร่วมมือกับแจ็คซ่ามาทำโครงการต่างๆสนับสนุนเยาวชนต่างๆตัวต้นไม้ที่เราปลูกกันในวันนี้ครับทุกคนมันก็เป็นเหมือนกับสิ่งมีชีวิตที่จะคอยบันทึกเรื่องราวกิจกรรมทางอวกาศที่เกิดขึ้นในประเทศไทยของเราเอาไว้เป็นแรงบันดาลใจให้กับคนรุ่นต่อไปแล้วก็ได้เรียนรู้ที่มาที่ไปของเรานั่นเองครับวันนี้ผมเติ้ลณัฐนนท์ ดวงสูงเนินลาทุกคนไปก่อนสวัสดีครับ